สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอพูดเรื่องพระแท้พระเก๊นะครับ พระแท้พระเก๊นะครับ ผมมองว่าถ้าออกมาจากบล็อกเดียวกันนะครับ คือพระแท้ครับ ถึงจะไม่ปลุกเสกหรือไม่ปลุกเสกก็เป็นพระแท้ครับทำไมถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับหนึ่งนะครับ ผมอยู่วงการเหรียญกระสาบนะครับ มาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่วงการเสียงเหรียญกระสาบ ผมไม่ได้อยู่วงการพระนะครับ วงการเหรียญเนี่ย วงการเหรียญเขาจะมี พระราชกิจจานุเบกษาขออนุญาตทำผลิตเหรียญขึ้นมาเนาะผลิตเหรียญขึ้นมา เพื่อใช้หมุนเวียนในประเทศเนาะเขาก็จะมีต้นแบบหรือแม่ตราออกมาก็คือ สร้างโมโมโมขึ้นมาอันใหญ่ แล้วก็ย่อลงมาอันเล็ก เพื่อที่จะเป็นแม่ตราของเหรียญสมมติเหรียญหนึ่งบาทแล้วกันเนาะ พอเหรียญหนึ่งบาทได้แม่ตราออกมานะครับ ก็จะนำเหรียญเปล่าที่ปั๊ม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 ออกมาแล้วก็ไหลเข้าเครื่องแล้วก็ตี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 แล้วก็ไหลออกมาเนาะเป็นแม่ตราแม่ตราแม่ตราไม่ได้ผลิตแค่อันเดียวนะครับ เพราะเพราะหนึ่งแม่ตราก็มีอายุการใช้งานของเขา น่าจะอยู่ประมาณอ่าอาจจะหกหมื่นเหรียญต่อต่อต่อครั้งอาจจะหนึ่งหนึ่งแสนเหรียญอะไรเงี้ยก็อาจจะชำรุด ตรงนั้น มันก็จะเกิดกรณีเหรียญผลิตผิดพลาดเกิดขึ้นมาได้ อาจจะเป็นบล็อกตรงบล็อกแตกอย่างที่เขาเคยเห็นออกมานะเหรียญเหรียญต่างๆเหรียญพระก็เหมือนกันพระก็เป็นบล็อกแตกเหมือนกันครับ แล้วแล้วคราวนี้ พอมันมีบล็อกพวกนี้ขึ้นมาก็จะต้องมีบล็อกสำรองขึ้นมาครับ คือบล็อกสำรองเนี่ย ก็จะเป็น อ่าอ่ะพอจบสิ้นสุด กระบวนการตรงนี้แล้วเนาะก็ได้เหรียญออกมา เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเนื้ออะไรครับ เนื้อเหล็กชุบนิกเกิลหรือสมัยก่อนก็เป็นคิวโปนิกเกิลนะครับที่แม่เหล็กดูดไม่ติด แต่ทุกวันนี้จะเป็นไส้ในจะเป็นเหล็กเชื่อมชุบนิกเกิลก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ คือได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บอ่ะวันหนึ่ง มีคนวงใน เอ๊ะถ้าทำเหรียญผิดเนื้อขึ้นมาล่ะ และเอาทองแดงไปตีล่ะ เหรียญทองแดงก็มีพวกเหรียญสลึงถูกไหมครับ เหรียญห้าสิบตังค์ที่เป็นทองแดงปัจจุบันนี้นะครับ เอ๊ะเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนมันเป็นทองเหลืองถูกไหมครับ หนึ่งบาทเป็นทองเหลืองได้ไหมนะครับ ก็สามารถเอาไปตีได้ อาจจะผลิตไม่รู้จำนวนการผลิตแหละ อาจจะหนึ่งร้อยเหรียญหรือสองร้อยเหรียญหรือสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ แล้วแต่ออเดอร์สั่งผลิตมานะครับ สั่งผลิตแล้ว นำออกมา อาจจะวงนงวงในอะไรแล้วแต่แหละครับ แต่ มันมีประเภทหนึ่งก็จะมีเหรียญทองคำขึ้นมานะครับหนึ่งบาทเนื้อทองคำหนึ่งบาทเนื้อเงินนะครับหนึ่งบาทเนื้อทองเหลืองหนึ่งบาทเนื้อทองแดงนะครับอ่ะมากกว่านั้นนะครับ ผมขอพูดเลย หัวหัวหัวทั้งสองด้าน ก้อยทั้งสองด้านอ่ะถูกไหมครับ อาจจะตีเคลื่อนตีเอียงตีอะไรต่างๆ ออกมาอีกมากมายทำให้เหรียญตัวนั้น มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น พระก็เหมือนกันครับ ผมมองว่าพระเนี่ย มันก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่ สามารถสั่งผลิตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ หลายคนก็คิดตามนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการวัด มีแจ้งการที่จะทำเหรียญขึ้นมาในหนึ่งเนื้อทองแดงสองเนื้ออัลปาก้าถูกไหมครับ สองเนื้อเนี่ยหลักๆประกาศออกไป การจงการจองการแจกอะไรมีหมดแล้วปุ๊บแต่วันผลิตตีจริงนะครับ ผมอยากได้ที่เป็นพิเศษกว่านั้นนะครับผมมี หินจากดาวอังคารมาอันหนึ่ง ผมก็อยากเอาไปตีไว้หนึ่งเดียวของผมนี่แหละ ผมก็รู้จักกับอ่าเป็นคณะกรรมการหนึ่งในคณะกรรมการอ่ะตีให้ผมสักอันสิอ่ะอาจจะมีบางคนอาจจะมีเนื้อทองคำเอาไปตีเพิ่มสิสักห้าเหรียญสิบเหรียญหรือสองเหรียญสามเหรียญอันนี้แล้วแต่คนพอตีปุ๊บจะเข้าปลุกเสกหรือไม่เข้าปลุกเสกนะครับเหรียญตัวนั้นนะครับสินค้าตัวนั้นหรือว่าของชิ้นนั้นจะเป็นสินค้าพิเศษทันทีมันจะผิดไปจากที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งคนไม่เห็นเหมือนกันครับกับเหรียญกระสาบซึ่งคนก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ขออนุญาต บอกไว้ตรงนี้ทำคลิปไว้ตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเหรียญนั้น แท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ